ไอ้ไปตามรถไฟเลย
ฟางเส้นสุดท้าย
ตรงนั้นนะครับไอ้
ตอนตะวันบ่ายคล้อยลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า เด็กตาดำดำศรัทธาสลาย ความเป็นตายไล่เรียงเป็นฉาก จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนานมีไกปืนเหยียบศพข้าไปคว้าเอาเงิน
หนึ่ง
ความจนที่นี้
เอาไปเลยออกไปเลย ออกไปเลย เอาผู้ปรับตัง
หนึ่ง
3 2 action อยู่วะ
ไม่เคยหนีใจผู้ใด
เดี๋ยว
แก่งแย่งชิงก้อนเงินจนพ้นกับนาย
ท่านเลย นักเรียนลงจากคน
เสียงค่ะ
ไม่ได้นักเรียนครูเลย
แอร์ดังไหมเนี่ย ได้ยินเสียงแอร์ไหม
แอร์ได้
ไม่ได้ยินโอเคนะ กลัวร้อนกลัวร้อน
กล้อง
scene หนึ่ง cut หนึ่ง take สอง
มา ยืนมองมาสิ
มา
3 2 action ไม่ต้องถามแล้ว
ค่อยๆผ่านไป
เดี๋ยว
ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
ว่าไง
เรียกมันเสียงแล้วอ่ะ
เสือเสือ
กล้อง
ติด
ฐาน action
cut หนึ่ง cut หนึ่ง take สาม
มา
action
เราไม่ต้องใส่ action เรามา อ๋อเร็ว
Action ดีครับเสือปองน้ำ
นั่งไป เฮ้ยเร็วไปไหมบอกว่าเล่นยาวไปขนาดนี้
เดี๋ยวแก
นี่มันลุกไม่ได้ ฐานดิ
Scene 1 cut 1 take 5
Action ดาว
Speed.
เอาไปเอาไป เอาไปเอาอีก
เอาไม่ถึงนะ
อ่ะ
ไม่เป็นไร
อ้าว
Scene 1 cut 1 take 6
มา
ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป ลงผิดคิดภาคภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
พี่มิว ถ้าพี่เข้าสัญญาณผมนะ
เดี๋ยวตอนดู ไม้ปล่อย เออประมาณนั้น ได้ไหม พร้อม พร้อมนะ กล้อง ปิด ไปเลยไปเลยไป Action เรา กล้อง Action ไปเลย นะยิ้ม Action
พอคัดรีบเช็ดเลย